ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ อาพอดีผมมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับน้ำเข้าในตัวรถนะครับ ก็ถ้าหากสังเกตในคลิปนี้นะครับ ใน วิดีโอนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับคราบน้ำนะครับ นี่นะครับ เป็นคราบเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากมันเข้าตามรูเจ้าตัวจุกยางนี้นะครับ ซึ่ง มันจะมีอยู่สองจุดจุดนะครับ จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ จุดตรงโน้นอีกหนึ่งจุดนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับผมได้ทำการแปะเจ้า ฟอยล์ไปนะครับหรือเขาเรียกว่าเทปอลูมิเนียมนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านใด จะหาซื้อมาทำการปิดไว้แบบผมนะครับ ก็ผมทำการติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับสองฝั่งนะครับ ก็ แน่นอยู่นะครับ ก็ถือว่ากันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดู จุดที่ น้ำมันเข้านะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ อ่านี่นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ จะเห็นจุกยางอยู่สองจุกนะครับ ก็คือจุกตรงนี้นะครับ แล้วก็จุกตรงนี้นะครับ ก็คือน้ำนะครับ จะเข้าบริเวณตรงนี้นะครับ ก็ ถ้าหากท่านใดขับลุยน้ำนะครับ หรือ หรือว่าขับลุยฝนนะครับอ่าสาเหตุน้ำเข้าก็เข้าจากบริเวณอ่า ด้านล่างนี้นะครับเจ้าจุกสองจุกนี้นะครับ จุกยาง ก็ ถ้าหากท่านใดนะครับ มีงบประมาณหน่อยนะครับ ก็ สามารถซื้อเจ้าตัวจุกยางนี้นะครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับ เนื่องจากอ่ามันอาจจะเกิดการเสื่อมสภาพนะครับ ก็มาหลายปีแล้วนะครับ อย่างรถผมนี่ก็ อายุราวๆก็ประมาณสิบปี นิดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ น่าจะหมด หมดสภาพแล้วนะครับ น่าจะเสื่อมแล้วก็ ถ้ามีงบประมาณนะครับ ก็ผมก็แนะนำให้ทำการซื้อเปลี่ยนไปเลยนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดนะครับ ยัง ไม่อยากเปลี่ยนหรือยังไม่มีงบประมาณนะครับผมก็แนะนำวิธีผมนะครับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ ก็ ใช้เจ้าตัวฟอยล์นะครับ หรือเจ้าตัวเทปอลูมิเนียมนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ ก็ซื้อมาทำการแปะแบบผมนี้นะครับ แปะไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ ก็ ถ้ามีเวลาก็ ทำการเปลี่ยน อ่าครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาแนะนำวิธีการ ตรวจเช็คนะครับ ป้องกันไม่ให้รถเกิดสนิมนะครับ ก็ถ้าหาก ปล่อยให้น้ำเข้าบ่อยๆ หรือยังไงนะครับ เดี๋ยวพวกนี้มันจะทำให้เกิดสนิมขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้ ลามบานปลายไปกว่าเดิมนะครับ ก็ถ้าหากมีเวลาก็ลองมันดูแลตรวจสอบ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากมีประโยชน์หรือว่ายังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่าน และก็ท่านอื่นด้วยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าผมจะทำอะไรก็ เดี๋ยวเราติดตามรับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ